นโยบายกัญชานั้นไม่ชัดเจนมาตั้งแต่รัฐบาลชุดก่อนนะคะ เพราะว่ากฎหมายควบคุมยังไม่ผ่านสภาเลย แล้วก็กลายเป็นคำถามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศบอกว่าจะใช้กรอบเวลา หก เดือนจัดการเรื่องนี้เน้นใช้ทางการแพทย์เท่านั้นค่ะ วันนี้ทางเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนคนโคราชรักกันตำบลหนองบัวศาลาอำเภอนครราชสีมาเขาบอกว่าขายผลผลิตไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบรากต้นช่อดอกและสารสกัดที่ผลิตออกมาเนี่ยราคาตกเลยค่ะ แล้วก็ยังถูกแทรกแซงจากกัญชาต่างประเทศ สมาชิกกลุ่มกว่า สี่ร้อย คนเนี่ยเขาระดมเงินมาลงทุนเกือบ ห้า ล้านบาท ตอนนี้บอกว่าเดือดร้อนนะคะ
อ๋อ ครับ
ประธานวิสาหกิจชุมชนบอกว่าเห็นด้วยที่จะนำกัญชากลับเข้าเป็นสารเสพติดเหมือนเดิม
ประเทศอะไรครับเขาปลูกสายพันธุ์พวกนี้นิยม
และหันมาส่งเสริมการปลูกกัญชาเพื่อการแพทย์เท่านั้น เพื่อเป็นการควบคุมไม่ให้กัญชากระจายไปสู่ทุกครัวเรือน จนกลายเป็นผลเสียกับเยาวชนและสังคมค่ะ
หมู่สาม
ผมคิดว่าที่ท่านทำมามันมันมันกระทบกับภาคเกษตรกรมหาศาลท่านคาดการณ์ว่าจะให้เกษตรกรมีรายได้จากการปลูกกัญชาท่านต้องการให้กัญชาเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งของไทย แต่เผอิญว่ามันผิดเรื่องนโยบายมันก็พลาดไปแล้วแต่นั่นก็คาดหวังว่าพรรคเพื่อไทยและคณะเนี่ยจะได้กัญชากลับไปเป็นยาเสพติดใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เหมือนเดิม อยากให้ท่านได้ส่งเสริมนะครับไม่ใช่เอากลับไปแล้วก็ปล่อยปละละวางอยากให้ท่านส่งเสริมว่ากัญชาไทยที่มันมี ความนิยมจากต่างประเทศทำอย่างไรเราจะพัฒนาในทุก กิจกรรมของมันในเรื่องของ ช่อดอกสารสกัดก็ดีเพื่อเป็นการพัฒนาเพื่อการส่งออก
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามค่ะโรงเรือนปลูกกัญชาของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคามถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่ในเวลานี้นะคะบางส่วนก็นำมาปลูกกล้วยแทน นายสำลีรักสุทธีสมาชิกกลุ่มบอกว่าลงทุนปลูกกัญชาไปแล้ว สองแสน บาทพอไม่มีตลาดมารองรับก็ทำให้ตอนนี้ต้นกัญชาที่ปลูกเอาไว้ห้าร้อยต้นเหลือเพียงสองต้นเท่านั้นถ้ามีการขับเคลื่อนปลูกกัญชาเฉพาะเพื่อการแพทย์รัฐก็ต้องหาตลาดที่ชัดเจนให้กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันคำว่ากัญชาทางการแพทย์ก็ยังเป็นยาขมสำหรับพื้นที่ท่องเที่ยวด้วยนะคะ ที่มองต่างกันออกไปอย่างเช่นร้านบริการกัญชาบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาเห็นว่าการยกเลิกกัญชาเสรีและกัญชาในทางสันทนาการจะกระทบกับธุรกิจร้านกัญชาที่เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวทั้งบนเกาะเต่าเกาะพะงันเกาะสมุยแล้วก็ที่จังหวัดภูเก็ตที่อาจจะต้องปิดตัวลงก็อยากให้มีการหาทางออกนะคะว่าจัดโซนนิ่งแทนการยกเลิกได้หรือไม่เพื่อช่วยผู้ประกอบการค่ะ
พบแน่นอนครับพี่อย่างแรกเลย อ่าลูกค้าน้อยลงละรายรายรายได้ที่เราจะ ได้มาเพราะเขาเขาเอาแค่เฉพาะการแพทย์ใช่ไหมครับอ่าเสรีคนที่เขาอยากใช้อื่นก็ไม่เข้ามารายได้ผมลดน้อยลงอาจจะต้องถูกเลิกจ้างเพราะว่าพนักงานเขาก็เยอะแต่ถ้าเราได้รายได้เขาน้อยลงเขาไม่แขวนค่าเหนื่อยอยู่แล้วอะครับ ก็ตรงนี้สำหรับผู้ประกอบการแน่นอนพี่ อืมแล้วก็ตรงๆเลยส่วนผู้ส่วนพนักงานอย่างผมก็อย่างที่บอกอะครับ
แนะนำให้ ให้ผู้ประกอบการเปิดได้ในเขตท่องเที่ยวดีกว่า หรือว่าแบ่งเป็นโซนขายได้ในเขตท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับผมว่าประมาณนี้
นายประสิทธิ์ชัยหนูนวลเลขาธิการเครือข่ายเขียนอนาคตกัญชาไทยมองว่าการนำกัญชากลับสู่ยาเสพติดและให้ใช้ได้เฉพาะทางการแพทย์ต้องตีความค่ะว่าใช้ทางการแพทย์ครอบคลุมถึงแพทย์แผนไทยด้วยหรือไม่หากจำกัดใช้เฉพาะทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่เห็นด้วยเพราะถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ เช่นเดียวกับร้านกัญชาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ต่างก็เห็นว่าทุกคนควรเข้าถึงกัญชาได้ แต่ควรมีข้อบังคับที่ชัดเจนออกมาแทนนะคะ อย่างเช่นใบสั่งแพทย์ หรือว่าการมีข้อบังคับต่างๆ ที่ออกมาควบคุมร้านจำหน่าย ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ